สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพบกับผมคือเก่าครับ เศวต Channel เฮ็ดไปทั่วมั่วไปเรื่อยครับ มื้อนี้มา ตำ ตีนไก่ นะครับใส่พวกหมูยอใส่ ผักใส่อย่างหลายๆอย่างนะครับเผ็ดๆนะครับนี่ ตำ โอ้ใส่ตีนไก่ผักหลายหนึ่งเต็มมาเนี่ย นะครับ ถ้าบ่ได้กับผักคือเก่าครับนี่ ผักผักหลายๆ นะ พูน ผักครับ ผักชีถั่วพู ผักสลัดพวกนี้หลายๆ นะครับมา กินน้ำกันก้อนกินกะน้ำหวานครับมื้อนี้ แซ่บ กินน้ำกันนะ มาเด้อไผ่ท่านกินข้าว อืม นี่ก่อน ขออนุญาต ใช้บ่วง ซ้อนนะครับ อืม อืม ถั่วพูก่อน อืม ตรงนี้อยากกินเผ็ดๆเนี่ย <coughs> ทำใส่กับปุ้นน้ำ ตีนไก่พร้อม มาเด้อผู้ใด ต้องกินข้าวมากิน ตำหุ่งเผ็ดๆน้ำกัน อืม อืม ตีนไก่ <coughs> ผักได้ ตีนไก่ไปเปื่อยเลย กินกับผักนี่ได้แซ่บ <coughs> ตอนแรกก็ไม่ยังหลายครับ ทำนี่แหละ ตำหุ่งกับตำบักทั่ว ตำบักทั่วก๋วยเตี๋ยวนี่ แซ่บดี ลง เผ็ดระบาดเลย อืม อืม ตีนไก่ <coughs> แซ่บมึงได้แทะนี่แหละ ตีนไก่กันเลย <coughs> อืมใหญ่ๆเลย <coughs> พุ่นอยู่นะ <coughs> นี่ละแซ่บๆเลยละ อืม อืม มาเด้อมาเด้อ อาหาร <coughs> อาหารว่างก่อนกินข้าว กินตำบักหุ่งท่า อืม กินเผ็ดๆจนจะซื่น อืม กินไก่ ไม่ยาก เผ็ดละบาด อืม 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 เอาวันนี้พี่น้อง <coughs> ทำนี่ก่อนเด้อครับเด้อพอยั่วๆตอนกินข้าวครับ สบายดีครับ